สวัสดีจ้าทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Miss Grand Pageant Insider รู้ลึกรู้จริงเรื่อง Miss Grand นะฮะวันนี้พี่ละนามาแล้วจ้าหายไปนานมากเลยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของสาวตัวเล็กคนนี้แต่ความสามารถไม่เล็กเลยสแน็คอัจฉรีศรีสุข รองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2023 และ Miss Grand เลย ถ้าคุณพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า อย่างที่ทุกคนทราบกันนะฮะว่าสาวน้อยคนนี้นะฮะแม้จะตัวเล็กนะฮะแต่ว่าความสามารถก็ไม่เล็กเลยนะฮะสำหรับสแน็คอัจฉรีศรีสุข รองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2023 นะฮะซึ่งพี่ลานาเคยเจอสแน็คเนี่ยเมื่อตอน 2019 Miss Grand นครพนมเนาะตอนนั้นจับมือกับโกโก้จ้า แต่ว่ามาเจออีกทีหนึ่งก็คืองานที่แบบว่านึกว่างานเลี้ยงวันเกิดแอนนา ก็ <laughs> คือ Miss Grand เลย 2023 ที่พัทยานั่นเองเนาะวันนี้นะคะพี่นานาก็จะมาเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสแน็คกันจ้าสำหรับนะฮะสแน็คเริ่มต้นการประกวดของ Miss Grand Thailand เนี่ยในปี 2017 ก็คือ Miss Grand อุดรธานีนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเป็นผู้เข้าร่วมการประกวดแค่ 16 คนสุดท้ายเท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นนะฮะสแน็คก็ไม่ย่อท้อนะฮะความเป็นแกรนด์มันสู้นะหญิง นั่นก็คือ 2018 ก็ได้ตำแหน่งนี้มาเลย Miss Grand เลยนะฮะได้รองอันดับหนึ่งมาจ้าในปีนั้น แล้วก็ยังไปต่อนะฮะยังไม่หยุดนะฮะก็คือ <laughs> เธอก็แซวเขาว่ายังไม่หยุดว่ะ อุดรธานี อำนาจเจริญ และยะโสธรนะฮะซึ่งก็เข้าร่วมการประกวดเวทีนั้นด้วยนะฮะแต่ความฝันยังไม่ถึงเป้าหมายจะหญิง น้องก็ไปต่อนะฮะในปี 2019 อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจับมือกับคุณโกโก้อารยะนะรองอันดับหนึ่งได้ยินแม่แขกบอกว่าน้องคนนี้สวยนะ มีแววนะ อะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่านะฮะก็คือค่ำคืนนั้นก็จับมือกับคุณโกโก้ คุณโกโก้ก็มงนครพนมไป ส่วนน้องก็ได้รองอันดับหนึ่งเนาะหลังจากนั้นโกโก้ก็มามงมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะ ในปี 2019 นะฮะสแน็คก็ยังไปต่อนะฮะก็คือที่ Miss Grand อุทัยธานีนะฮะก็อยู่ใน top 5 นะฮะแล้วก็ไปได้รองอันดับ 2 ที่ Miss Grand มหาสารคามด้วยนะฮะก็ยังไม่ย่อท้อไปอีกนะฮะได้รองอันดับ 1 Miss Grand น้องน้องคายนะเธอ แต่ก็เห็นไหมก็ยังไม่ถึงฝันใช่ปะแต่ว่าสแน็คก็เป็นคนที่มีผลงานเพลงกับค่าย PT Music เนาะหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นกับเพลงมักปะล่ะนะโอ้โห 40 ล้านกว่าวิวเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เพลง อยากกักตัวในหัวใจเธออะไรเงี้ยช่วงโควิดใดๆคู่กับน้องอาร์ตี้เนาะก็เป็นเพลงที่ไพเราะที่คนจดจำได้นะ และในปี 2020 นะฮะสแน็คก็จะกลับมาอีกครั้งนะฮะซึ่งได้รองอันดับ1 Miss Grand ศรีสะเกษนะทุกคน ซึ่งตอนนั้นแป้งอะไรนะแป้งโกะนะแป้งโกะก็ได้รองอันดับ 2จ้ะเธอ แล้วก็เหมือนกับว่าสแน็คก็จะไปประกวดที่ Miss Grand น่าน 2020 แต่ว่าถอนตัว เช่นเดียวกับที่ Miss Grand นครพนม 2020 ด้วยนะฮะก็ถอนตัวเช่นเดียวกัน และในปี 2023 ก็มาลงประกวดที่ Miss Grand เลยอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศไป โดยการที่ให้กรรมการยกตำนานกรรมการอึ้งให้กรรมการยกมือของแอนนานั่นเองนะฮะและในที่สุดนะฮะสแน็คก็โอ้โหคว้ารางวัลพิเศษมามากมายหลายรางวัลนะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่น ขวัญใจมหาชนเชียงใหม่นะฮะ รางวัล เขาเรียกว่าไงอะรองขวัญใจเชียงใหม่ รวมไปถึง อันนี้สำคัญนะ นั่นก็คือรางวัลขวัญใจช่างภาพ คนกะว่าหูใครได้รางวัลนี้เหมือนจะทะลุเข้าไปจับมือเลยนะฮะ แต่ในที่สุดนะในค่ำคืนนั้นสแน็คก็เข้าไปสู่ top 5 และได้รองอันดับ 3 มาครองนั่นเองนะฮะ นี่เลยนะฮะเป็นตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่เราจะใช้คำนี้เลยนะฮะก็คือความพยายามไม่เคยทรยศใครจ้า วันนี้เป็นเรื่องราวของสแน็คอัจฉรีศรีสุขนะฮะ ยังไงแล้วจะเป็นใครคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่นานามาเล่าให้ฟังกับล้านนาพาเมาส์สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า